พี่น้องเอ๋ย ในนิ้วมือทั้งห้าบันทึกธรรมให้จำง่าย เริ่มจากทุกข์อยู่นิ้วก้อย ควรฮู้อยู่ปลาย สมุทัยละไว้ ใจฟุ้งอยู่นิ้วนาง นิ้วกลางคือนิโรธ ดับกิเลสและตัณหา ส่วนว่ามรรคเกิดขึ้นนิ้วชี้และหัวแม่มือ เฮ็ดให้คือวงกลมไว้ในวงจรสมุปบาท กิเลสกรรมวิปากวัฏเกิดขึ้น หนีบ่พ้นอวิชชา สังขารขันธ์เกิดขึ้นพร้อม อุปาทานขันธ์เข้ามาต่อ บ่เห็นตามเป็นจริงได้ จึงเกิดเรื่อยอยู่บ่เซา นอกจากเฮาสลัดนิ้วออกมาเป็นธรรมชาติ สิตัดขาดวงจรได้ให้หลุดพ้นจากขันธ์ มีทางเดียวเท่านั้น เจริญมรรคทันที เริ่มมีศีลสัมมาสามองค์อยู่นิ้วชี้ กายวาจาใจดีด้วย เป็นฐานตั้งไว้ก่อน ปาฏิโมกข์ อินทรีย์ ศีลสังวร ปัจจยสันนิสิตศีลพร้อมอยู่ใจ ต่อจากนี้ก็สิได้มัดเข้าใจคือว่า สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นในนิ้วหัวแม่มือ สัมมาสติคือการระลึกชอบอยู่นำ สัมมาสมาธิตั้งมั่นอารมณ์นั้นหนึ่งเดียว กุศลจิตมีอยู่หั้นในอุ้งมือโคนนิ้ว มัดเป็นเกลียวสามแก้วเป็นมรรคสมังคี รวมศีลสมาธิปัญญาไว้เข้าสู่ใจเป็นเอก มรรคจิตเกิดขึ้นในใจนั้นแม่นจริง นี่ละมัดเข้าจิตใจแล้วจั่งเห็นแจ้งสัจธรรม คือจั่งเฮาทำบันทึกไว้ในสมุดหรือกระดาษ บ่อาจลบล้างได้ เพราะมีแล้วอยู่มือ บ่ได้ถือให้มันยาก มีสติคอยเบิ่ง เปรียบคือท่องจำได้ จั่งเห็นแจ้งคู่ยาม พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย